สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ่อครับ ครัวทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วครับครัวบ้านๆแล้วครับ กับทีมงานแควองครับผม นี่ครับได้ ทีมงานไปเลาะหนูอยู่ครับไปยิงหนูอยู่ แต่ผมมีเมนูสำรองเลยครับกับอากาศหนาวๆครับ ครับ มีแต่ใส่อันนี้ได้ด้วยนี่ ใส่ปลาช่อนเลยครับพุงปลาแล้วครับพุงปลา ปลาช่อนเลยได้เนี่ย ครับมีแต่ ใส่ ปลาพุงปลาตับปลาแล้วครับตับ ปลาค่อแล้วครับ พุงล้วนๆไส้ล้วนๆเลยครับนี่ ผมจะต้มยำครับผม โอ้ยลมพัดอีหลี เย็นครับอีหลีครับ สวัสดีครับ เบาแอกกับเบาเดเดเป็นล็อกหนูอยู่ครับผมเห็ด ในอยู่ในกลิ่นใบขาครับผม โอ้ย เกินแล้ว เกินมือ ลมพักลมเนี่ยครับผม มีกระเทียมมีรากผักชีแบบครับ แบบเข้มข้นสดร้อนๆครับผม ข่ากระเทียมรากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดครับผม เห็ดกะเพราใบถาทีมงานเกิน น้ำบดแดงว่ะ พริกแห้งครับผม ตำพริกแห้งใส่ครับ แดง ไม่ถึงว่าเอา โอ้ยหนาวครับผม หนาวจัง หนาวจุดจังเลยครับ ว้า นี่ครับพวกบ้าน
เอาไว้ที่
โอ้
อืม
เอ้หมันบ่ บ่หมันบ่เป็นหยังมีเมนูสำรองอยู่ครับ <laughs> มี
แต่แต่
มีใส่ปลาคออยู่พุงปลาคอครับผม
ที่มันตายแหงไว้ใช้ไอ้ไว้สิเว้ย
เออ
ใช่ โอ้ลมอย่างนั้นที่ขาดตัว
ลมผักลมแนวว่ะเฮ้ย
ลูกกองเขาก็ได้
ลมโพด
อืม เข้าเดี๋ยวยินเสียงหนูเรียนอยู่แม่นหนูแดง เฮ้ยไหนมาเรียนเนี่ยครับกูบาดเว้ย พวกพวกมันเรียนไอ้ไปน้ำไอ้ไป คุณยัง
ก่อเล่า
อืม ก่อนเราแห้งสวงสางสวงสางอยู่ ไว้ไว้เสียงหนูเรียนนี่ ลูกหน้าฟ้ากูเหี้ยเพื่อนพูดแบบนี้ มาลงไปเอาอยู่
เห็นแดงหมานอยู่บ่า
บ่ทันละเห็นอยู่เห็นทันละยิงอยู่ ผมบ่เห็นเจ้ากองเขาเนาะ
โอ้ยก็ลมบาดเห
ล้มเขาเขากันจักกันไฟกันไฟนี่มันแจ้งพวกที่เกี่ยวไฟสูงเฮาดอก ลงไปทางคุณเจ้าได้กองลงไปบ่หมุนมุมน้องสา ทางลงไปไหม
ทางขึ้นไปถึงคู่สิมีอยู่
ข่อยบ่เห็นกองเขาเว้ย
มันเป็นหู้อยู่ดอก
เห็นแต่ดำอุ้มตึมแล่นย่างไกลหน้าข่อยไปเนาะมันออกจากกองเขาไหม
เป็นหู้ไว้ดอกแต่ว่า
เอ้าหนูตัวนี้มันจังว่าฮ้อง ปืดปืดปืดโอ้ยข่อยบ่สิจัก ปากขอกล้วยขึ้นไปทางเด้ทางขึ้นไปนะเอาลงไปต่ำๆล่ะ
อืม
เอาเลยแย่งไปเอาเห็นอยู่เป็นช่อง ข้างในตาหนูนั่นมันติดมันออกมาจากปลายหญ้า ล่มเด้
อืม
ย่างโก้ยโก้ยขึ้นมาดำตึมแล่นบ่ได้ตาฝาดหน้าว่า
นะครับมีแต่ใส่กระเพาะล้วนๆเลยครับใส่ ปลาช่อนปลาค่อเหรอครับพุง
โอ้ หมกเฮ้ย
นี่แหละ สดร้อนๆอากาศหนาว
ดู คือกัน
ใส่ผักแยงบ่
ๆบ้า
ใส่หยังก็แบบยังหอม
เอ้ย ซีมึงเนี่ย แบบ กินข้าวเต่าเลยล่ะ
บ่
เหมือนสุกี้เลย
เพิ่นได้หยังล่ะเพิ่นยิง ยิงติดต่อกันสองนัดพุ่น
ยิ่งปีกล้วยท่านว่า
มันเอาเงินไฟจับตาหนู
ไฟปุ๊บ ต้องไฟน้ำใส่พูด เด็ดใส่ออกมาเลยครับมือนี้
กับไฟ
หนาวครับท่าน
กับไฟนี่มันจับอยู่ตอนแจ้งโพด เต้น ไฟนี่เบิ่งคักๆแล้วบ่จักเลยว่าจั่งใดดี
ไก่เฮ้ย
ที่ใดล่ะ คือบ่ปืนไปยิงปืนไปนะ
เรื่องหนัง ผากองไก่แก้วตาแดงยิ่งพึ่งอยู่
หิวข้าวเนาะ
กลับมาเอาปืนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นก่อนก่อนเอาตาไล่ไฟมันแก้มาเลย
มันเวียนไฟจับตาหนูเว้ยเบิ่งบ่คักเด้ โอ้ ตรวจของเฮามัน มันตัดออกก่อน
ยิ่งดูสิงานดังเป้งใส่ก้อนหิน โอ้ยสอด แย่งสอดเข้าไปในไอ้
ใส่เจ้าคือว่าเจ้า
ลำกล้องเพิ่นนะ
เจ้าไปขุดได้อยู่บ่
เดี๋ยวมันขุดเสียไปแล้วล่ะ
โอ้โหมันสิเดียงเด่น
ศูนย์ปืนเพิ่นน่ะเลี้ยวไปเห็นว่าตาหนูเนาะสอดลำกล้องไป ซัดไปไปคนละข้างเนาะ
โอ้
โอ้ย โอ้เวทไปได้เฮ้ยโอ้ยศูนย์เพิ่น ผู้ยังสอดไปเห็นว่าตาหนูเนาะ
วัดลำกล้องมันบ่
โอ้ยไล่
เออ มันมันแย่งสอดไอ้ลำกล้องหุ่นได้เฮ้ยคุณเห็นว่าตาหนูเนาะ
วัดไรเฟิลได้เต็ม
ไปคนละหม่องมันดังปิ้งเลยเนาะ
เด้เดี๋ยว เดี๋ยวมาตัวนั้นเดี๋ยวเฮ็ดให้ มันอันนี้
เออนี่นี่ไฟตัวนี้คืออยู่นี่
ปืนอัดลม
อันนั้นยังมันบ่จับตาหนูที่เขียวของตัวน่ะ เขาเบิ่งบักคัก
เปลี่ยนทานก็ได้ด้วยนี่แม่
บัวบ่
เอาทานกันอันเดียวกันเด้อล่ะ
มันบ่แดงมันบ่จับมาตาหนูไฟน้ำโต
เปลี่ยนทานนี่สิแม่ไข่พ่วงกับมีไหม
เปลี่ยนทางไปไส
ใส่ของมึงแม่ อันนี้มันดัดแปลงไหมนี่
อันนี้
นี่
มีน้ำ
นี่แหละครับ
เอาทานไอ้อีก
น้ำยาบัดกีป่ะ
โอ้สุดยอดเลย
มันต้อง
โอ้ยเขาไม่ได้
พุง
บัดกี่ยากดอก
ต้ม
มึงไปเอากิบไอ้ห้าสายไฟเห็นมากในกระเป๋าหุ่นหนีบ
ไตปลาพุงปลาเหรอครับเนี่ย
ดีก็ไอ้นั่นอีก
เดี๋ยว
จะมาไปนี่นั่นนั่นเอาอันนั้นมาเพิ่มอีก
นี่แหละครับบรรยากาศ
เดี๋ยวสิลอง
ไฟบ่ลุกเลย
วันพัก
นี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวซื้ออื่นก็พูดนี่ตกแล้วนี่แล้วนี่กูเบิ่ง
เดี๋ยวอย่าติ่งไรครับ
เกือบแม่ง
นั่งเลยนั่งเลย
ยังแห้งกินน้ำมาอยู่นี่
โอ้ย
โอ
โอ้
้
ย
ยโอ้ยพักพี่ได้หรอครับบ้าน
เก้าบาทเก้าบาท
ไอ้เบา
มันมาแมนเศร้าแล้วกากแล้วนั่น
ไอ้เบาเลยเดี๋ยวยกเหล่าโซ่บาทได้ไหมท่าน
เหนื่อย
สัตว์มีอยู่กักหน่อยเดี๋ยวกูว่าให้ลิ้นเลยวันเถอะ เสียเปรียบ โอ้ยโลยาดองเดี๋ยวจะ ผ่า
อันอันอยู่ในนี่คือสวมเกาหลีนะครับเด้อของแม่น หากหากสวมเกาหลีแหละครับ มาจากเกาหลีโดยตรงเลยครับเพราะว่าหลานไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับผม ก็เลยฝาก มาให้เพราะว่า
ว่าเขาก็อยู่เกาหลีนี่แหละ
ตอนนี้ก็อยู่เกาหลีแหละครับเนี่ยโอ้แม่นแม่นอเมริกาครับอเมริกาแน่นอนครับตอนนี้ <laughs> อยู่อเมริกาครับผม อเมริกาแน่นอน หนาวป่านนี้
มึงไปยิกขึ้นมาดูนะสงกรานต์ด้วยมื้อเช้ากี่การเข้าบ้านมา
โอ้ยก็เย็นบาดเถอะผมใส่เสียสามตัวเลยครับเนี่ย เอิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ได้เป๊กนี่สิบ่ฮ้อนวาบเลยบ่
ยกยก ใส่ปลากันเรียบร้อยโอ้โห ใส่ปลา
มีแห้งเลยวะ
จวดจะขั้นเลยเด้อมันเรียกขั้นขั้นหนึ่ง
เพราะว่าเป็นน้ำห้องไปส่งดิตัวปวด เดี๋ยวอีกหน่อยก็ขี่อยู่นี่ หน้าข้าไก่เบิดน้องสาแล้วก็มาหัดส่ง
คักคักพี่น้องคัก
อันโตลงมาเออทับเสีย
ถอดเสียอาบน้ำน้องสาว เอาพี่เอาพี่เป็นอักแค่ยังนี่
เดี๋ยวเป็นเก่งกันไหมต้องเก่งห้าทุกการแล้วช่วย
โอ้ยนูนกับนูนกับหนาวคือกันแล้วเว้ย
เมื่อหนึ่ง เมื่อหนึ่งถือว่าหนึ่งหนึ่งเก่งเนาะ
หนูใส่สิออกมาเข่าของเขาครับมันหนาวคือกัน จะหนาวบาดเหรอ
เสียดายไม่นานนี่โอ้เก่งกว่านี้ไอ้วัน
อร่อยว่ะ อืม ผมอำลำเลยว่ะ
เฮ้ยในการเดี๋ยวกูเสียว
เพราะว่ามี
มนุษย์เดี๋ยวกูเสียวมนุษย์ใต้ดินไม่กินเจ้าสองตัวกัน ที่ยังสิมันเงาเลยว่ะ
ผมเพราะว่า แต่ละใส่มันจะมีดีนะครับดีอยู่น้ำใส่ไหม ว้าเขาได้การใช่ปะ
หาแล้วว่าร้อยเหรียญอยู่ในจานก็ได้กินกับเจ้ามันสวมที่นี่แห้งเลย
เรียนบูมาห่วงใส่ช่วงโอ้ ผมไปเห็นกล่องของเจ้าของเนาะ ครับ
โอ้ยมันตั้งร่มหมู่บาทมันก็ร่มหมู่บาทเฮ้ยมือนี่
ผมว่า ลมมันที่เก่าได้ให้เพิ่นบ่ได้กินสารอาหารโดนเด้
โอ้ย ร่มโผดเว้ย
เจ้าหนาวบ่
แบบ
สงสัยว่ามันน้อยเดี๋ยวนี้
กินแบบสุกี้เลยครับข้าเตาเลยข้าหมอเลยล่ะ
เนี่ยมันติดอยู่นี่ ปีอิหยังล็อกไว้วะ นี่ธรรมดามันไปมันมาเห็นบ่ ต้องบักตัวนี้
บักลูกเอา
เออนี่เห็นบ่ข่อยจะพักใต้ มันเหมือนอยู่ ที่เขาข่อยก็มีได้ล่ะ
เว้ย
แต่นี่มันร้อนอยู่
จิ้มแจ่วเลย ผมอำล่ำเลย
ใช่ล่ะไอ้แผลเลยไอ้ อัน
ไม่เอาดวงอยู่ เอาแอบไปกวนดวงครับ
โอ้บ้าพลังครับเนาะ
ครับอยู่
ต้องพักลางมันให้มาพักอยู่นี่พอดี
ผมอำล่ำเลย
แต่ ยามก่อนนี่มันสิเหลือหน่อยบ่แบบนี้เขายามมันเหลือหน่อยต้องหาหม้องเฮ็ดดีๆไปไสมันสิบ่ถูกมันซาน อืมมันอยู่ตรงนี้ ก็ถือหน่อยก็ถือหลายเอา อืม เดี๋ยวข่อยเอาติ๊บเขากัน
สอดมาหนึ่งคันเด้อ
หาบมันบ่
บัวเอาแล้วเอาได้สอด
โอ้ยเชื่อข่อยอยากจำไปอีตู้เลยเฮ้ย
โอ้ยหอมคักแล้ว โอ้ย มันเสียบตรงนี้ตัวนี้ครับ นี่ใส่ปลาคอล้วนๆเลยนะครับ
คุยกับแก้ว
นี่ครับเรียบร้อยครับผม
คำมหัศจรรย์
เกี่ยวนี่แก้วบวงเบาได้ๆนะครับเนี่ย
บ่เอายามลงวัฒนะเฮ้ย
ก็กินได้เลยล่ะ
นี่ดิ ใส่ใส่ปลา คำเล็กไปเรื่อยจิ้มจุ่มใส่ปลา
จิ้มจุ่มใส่ปลาครับผมมื้อนี้
มีสัตว์ประหลาดดึกดำดีด้วย
โอ้ที่มึงเหรอบ่
มีการด้วย
เอาเอาไข่มดแดงออกก็ได้ข้างใน
โอเค ใส่บวก
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
คนละโบกคนละโบก
คนละบวก โอ้สำหรับมือนี้
เอาเนื้อมาไกลที่นี่หอบเฟี้ยงมา
โอเค เนี่ย
หมุน
ต้องการมองใส่บวกสามสิบละ
เอาก่อนเอาก่อน โอ้
เอา
มึงนั่น
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนี่ ยินเอา
เออ
บวกเศร้าเนี่ยอยู่นี่
เฮ้ยบ่ตักน้ำมาไล่ลองนี่ละ
มา มานั่งนี่เลย ดูจ้ะ
เดี๋ยวให้มันอุ่นขึ้น
เดี๋ยวพูดละ
อืมกูได้สวยอยู่
ถ้วยพูดละอะไรเนี่ย
ผักอีตูมีบ่
นี่
อืมพอแล้วพอแล้ว
ใส่แล้วบ่
มากินเนี่ยนะข่อยเลิกกินข้าวเที่ยงอยู่แบบ
เอา
เออข่อยล้างมือก่อน
มึง ลีลา
โอ้
เบิ่งมือข่อยเนี่ยข่อยเอาเอาข่อยล้างมือเนี่ย
โอ้ยอยู่ นั่นก็มี
เอาไว้กินใส่ใส่มือเลยเอาไว้กินใส่ใส่ซ้อน
นั่งได้แล้วกู บางจอกันนี่ก็บ่ได้ นี่ดึกดำดี
นะครับ
ของแท้เลยล่ะ
นั่นแหละน้ำจิ้มเลย
ด้วง ด้วงจากธรรมศาสตร์ มันบ่มีตัวไงเฮ้ยใส่ใส่ปลาใส่ไง เครื่องขมกับมันมันใส่กัน แจ่ม
เดี๋ยวที่ต้น
โอ้ยหมด โอ้ออกไปตั้ง ไม่ไม่นี่หมดว่ะ
เอาไหมเอาไหม
เตะ
อือนี่นี่ไม่ไอ้ ไม่ไอ้มึงไหม
นี่นี่ล้างมือเนี่ยเห็นว่ากระดาษผู้หนึงแบกปืนมาของยันดำปีปีอยู่
เพื่อนกูบริการกูดีมือนี่
ใช้หมดเลยนี่
เว้ยหมดขั้นอย่างนี้เดี๋ยวกูนอนลงอย่างเขาย้อนมาเล่นกูเขาที่เผาควันคือตัว
โอ้ยอยู่ในที่เขาบ่
เออ เมื่อยังนี่คลิป
นี่น้ำอีกก็ได้
เออ
แล้วก็จิ ตั้งมาเยอะ
บอกแล้วว่าคลิปนี่ก็มันลึบเพื่อน โอ้ได้กัน
นี่จุดหนึ่ง
นี่บอกให้เขา ไอ้เขายีเล่าหน่อยบ่เนี่ย
บ่แล้ว
บ้าบ้านแม่งไม่กินเขาเยี่ยม
มาว่าเขาจี้หอยกินผู้เดียวมาโอ้
โอ้ยเขาก็มีกันล่องท้องตัวเฮ้ย
จะว่ามีไปซ้ำซิ
อืมด้วยความไอ้นั่น
แล้วก็น้ำเลยเนาะ
โอ้ยเฮ้ย มันก็ขึ้นจังนำเขาปุ่นนะวะ
ว่ามันมันเข้มข้นนะอีเด้
แสดงว่า มันมันเป็นแบบสุกบ่ล่ะ
โอ้ยต้มตั้งโดนแล้ว
อ๋อ
เติมน้ำแล้วต้องใส่เทียแล้ว
ให้ให้มันฟบเบบๆเลยนะ
พอดีมือ มือเนี่ย ขากลับ
อืม
พยายามบ่วงไอ้ยุปากม่วงมือ เขากำลังอ่อนๆเลยว่ะ
ผมอมล้ำเลย
ร้อนหอน
เห็นได้มันจิ้มมันอยู่สิ
เนื้อที่เผาให้
อืมพูดทิพเขาคอย
นี่
โอ้ยผู้เฒ่าสิบ่ได้หัวจุ่มกันแทบเลยเฮ้ยนี่
โอ้ตายลืมตัวละ
คักดีครับ
นี่สิบ่ได้กินงูไงเนาะกู
เจ้ายิ่งปังปังยานเจ้าเฮ็ดหนังกระสันซ้อมบ่
นี่ปีกล้วย นี่แม่เอาไปใส่ปีกล้วยหนูซิ่ง
คอยลง
ฟางตาน้ำไฟเฮ็ดหยัง
เล่นกายกู เอ็ดดำคึมลืมว่ากูล่ำด้วยแล้ว
นะในการด้วยครับ
งัดเราแล้วเนาะมึงยังดำคึมลืมแดงลิดๆอีกหนูซิ่งอยู่เลยตัวเดียว มันก็ได้สองต่ำ
อืม
โอ้ยว่ะ
งาน
ไม่เกี่ยวตัวครับเห็นว่าเนาะ
เอาเกลือบ่เฮ้ย
อืม
เอาเอือนั่นนี่งอยัง
เออครับ พอไปกึกไงนะ
เอามากินจิ้มจุ่มเลย
อ่า ได้ปีมันเนาะฮะ
มันขึ้นล้มมึงตีบ่ฮะบ่ล้มเลยเนาะบ่ป่ะ
ลม
จะร่วมมือกันก็
ประมาณ ได้ยิงประมาณเลย ตีห้าตีห้าครึ่งเกือบหกโมงละ มันสงครามเวียดนาม
เออน้ำจิ้ม
ได้ห้าตัวก็ตีห้าว่าหกโมงหกโมงได้ยิงละ
ธรรมดานี่ขมคักเลยเนาะ
หัว สุกใส่เนาะแม่นได้หน่อยใส่ ครับกับบรรยากาศกินร้อนร้อนครับผม
ผมไปซื้อใส่ให้ ยายไปซื้อมันยายไอ้ดี
นี่ละคันเขาด่าเขาหมั่นไส้นี่แหละเขาเอาแต่ไส้มันอย่างนี้ล่ะ
ลากไส้แหละครับก็เรียก อเมริกาแน่นอนครับ
โอ้ข้างผี อุ่นดีวะ
ขยับเอา มันร้อน
ไปกันนะ แทงกันนะ
เออ มักดำเลย
อืม ดำเลย
เจ้าเออ
ตรวจแกหนาวความครับ อืม
บ่พ่อเฮ้ย เราแรง
อืม
อืม
ก็มีแหละ
เราแรงเยอะอยู่กลุ่มนึง
โอ้เนี่ยนอนดีป่ะ
ต้มแอนโดดเนาะ
เอ้ยบักแข้งเฮ้ยได้การมีได้บักแข้ง
เดี๋ยวน้ำไปเดี๋ยวเด็กๆมา
เกิดข้างไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าร่มกันต้มเขาวันนี้
เฮ้ยเจ้าคือว่าเจ้าอยากเขา
อืม
เนี่ยเนี่ยเฮ้ย
อืม
ต้มเขาให้ต้มเขาแบบ
โอ้มีเขาเจ้าเด้
รอบดึกนี่เลยฮะ ของแท้ต้มคนเดียวนี่
อ้าวไอ้งับสองไฟ ไหนอุ่นไปน้ำเป็นไงต้องเป็นที่ตัว
มันจะบาดเลย
บ่แล้วมันจังสิลุก
กูกินไงนั่น
โอ้ยถ้วยงอหมดแล้ว น้ำจิ้มเจ้า มันห่วยไป
พยายาม
ตั้งก็ตั้งไปเลย
ว่า
โอ้มันบิด
อืม
หลังห่างแล้วนะ
เกี่ยวไปทางผู้หลวด ไปโทษ
อืม
นี่
อืมเอาไปละ โอ้ยกันว่ะมันหวานเลย
ไปต้มจนเปื่อย
โอ้ยนี่แหละ
ต้มจน
ต้มเขาไปที่นี่ต้ม
ครับ
เอาคักบ่
ผมอ่ำล่ำเลย
ต้มใส่ได้เกลือน้อยเนาะ ได้กาเลยสดร้อนเลย
คันต้มแตนโดนก็เฮ็ดไฟอ่อน
ขนาดนั้นตอนนี้ล่ะ
พอเห็นเจ้าแต่โดนโอ้ตั้งแต่ข่อยลงไปพุ่นน่ะ
อืม
โอ้มึงกาคือกวนเขาทิพย์นี่ สาวผมมาจากรีบ่มากกวน
เอาคนเขามาจาก สดตลาด
แต่มาตกลงมาจากฟากฟ้าพุ่นแล้วสิมาจังสิมาตกลง
น้ำในหลวงสิแจกว่ะ ตาหลวงแจกเลยเนี่ย เพราะว่าสิแจกกันโอ้ยตายติดโควิด
นั่นเด้เขายังบอกอยู่นั่นเด้
อืมเยอะ
ลาซาด้า
รับสอบปี้ไง
แจก แจกแจกแจกอย่างเดียวมาแจกเมียโอ้
มีให้คุณ เจ้าอยากได้หยังได้เบิดนั่นเด้มึงว่าต้องขอเพิ่นนะ
ยไม่ก็ก่อน โอ้สันรุ่นเดียวมาแจกมึงเดียวอยู่เลย
เสร็จแล้วก็จะฝากข่าวว่าพุ่นแล้วทาง
อ๋อ ทางไหน
ทางเพื่อนบ้านพุ่นแล้วทางฝั่งลาวพุ่นแล้วก็จะว่าถ่าย
ไหน
ถ่ายสายลุยก็ เด็ดๆอยู่
บ่ ไปพุ่นเลยบ่
อืม ถ่ายอยู่เด้อว่าซั่น
โอ้ย ไปหาไอ้บัวพันบ่ไอ้บัวลอยบ่
บ่ อย่าหัก บ่ร้อย
โง่เราก็อยากไปอยู่เด้เฮ้ย ไม่ไปได้ขมิ้น
ตอนนี้ไปไสบ่ได้ดอกเพราะว่า
เออ
โควิด
โควิดยาก
ไปอยู่กับเมียนี่ซ้ำไอ้ตอกเราหมูไปเฮ้ยนักเรียนเซียวลิมยีจังสั้นแหละเป็นจังสั้นแหละเฮ้ย
อืม
ตัว
ห่างกันเป็นร้อยกิโลพุ่นที่นี่โอ้ย
ตัวไก่หวดครับเหรอ
อยู่สามเดือนกู เว้ย
ตามหมอก็มีบ่แม่นบ่เฮ้ย
เศร้าเลย
น้องสีก็มี
กาฬสินธุ์เนี่ย
อืม
ลูกพี่บอกให้ลูกพี่มึงไปอีกว่าท่านบัวว่า บอกภาษาเขาเป็นเนาะ
ไปเด้
ปวดขาเมียน
ตัวไปเฮ็ดหยังเขมร
ลงน้ำตาลเนี่ย
อ๋อ
ลูกพี่ส่งตัวไปแล้ว
อย่าไปเฮ็ดตัวทีบเด้อเฮ้ยเขา
ไปกับหัวหน้าจ่าสมัย
เขาบ่เสกหนังกล้วยเขาท้องอยู่เด้
บัว โอ้ยเขามีร่ามอยู่เนาะ
เขาเสก โอ้ยบ่ให้
เขาปวดขามือนั่น
เขา
เขาไปซื้อยาเมื่อกินเขาเขาโมโหจักเวลากินกินยังไงไหม
เออมันแข็ง
อืม
เขาจักเลยอันนี้ต้องเป็นคลินิกเนาะจากกับไอ้มันเป็นเลขบวกเนาะ จักกี่บอกเลยกูกูเลยสินั่นเถอะเศร้าเตียงแรงบอก ตอนแรกนี่จะเขาบ่ฮู้เรื่องเนาะ
เขาพัฒนาแล้ว เขาว่าเสกดอกหนังกล้วยมันหายาก มีแต่ฝาโอ่งแดงกับกระเบื้องหาห่วง
บ่เนี่ย
อืม
แต่ซุ่มค่อยมาเฮ็ดอยู่บ้านโป่งนั่นล่ะ
อืม
ไอ้ห้องไอ้เฮ็ดเต่าอยู่บ้านโป่งแม่ราชบุรี
อืม
เขามาอยู่น้ำห้องเขาก็ไอ้นี่เนาะเขาก็แก้วเขากินเราอย่างเงี้ยน้ำกันเนาะ ไปน้ำเขาเนาะโอ้ยเขาอันนี้ดีเด้อ เขาไปซื้อข้าวต้มสวยละห้าพันเขาซื้อสวยละห้าร้อยเนาะเออพันห้าเหรอเว้ย
อืม
ถือเงินล้านเนาะ
แต่หนังงัวหนังกล้วยเขาก็ยังกินอยู่ แต่ว่าฝาองค์แดงก็กระเบื้องหาห่วงนี่เขาเตะเขาท่องนี่เอาออกก็ได้เด้อเฮ้ยมันใหญ่โพด
เดี๋ยวออกตอนไหนอ่ะ
ฝาองค์แดงเหรอมันใหญ่ครับโพด
นั่นแหละผมเพิ่งเคยจับเงินสามล้านเต็มกระเป๋าเนาะ ใบละห้าหมื่นนี่เนาะ
เพื่อแบ่งพันระบาดแก่ช่วงนี้
โอ้
โลกโซเชียลวะ
ตักมันจะเปื่อยเดียว
ขอยว่ามันสูญพันธุ์เบิดอะเนาะอันโควิดยังเข้ามาอีกอยู่ ยังหนักกว่าเก่าบ่ไปเด้เนี่ย
อยู่พุ่น
หนักกว่าเก่าแล้ว
อยู่พุ่น
ใกล้พ่อหมื่นแล้ว
อยู่พุ่นเหล้าขาวขวดละหมื่นสองหมดเลยเฮ้ยมันเป็นเงินจากบาทบางของไทยวะร้อยเนาะ เงินร้อยเนี่ย
เราบ่เคยไปเที่ยวเฮ้ย
หมื่นสอง เหล้าขาว ขวดละร้อยเศร้าบ่กินแล้วอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นกินเลยเนาะไปนอกเนาะขวดละหมื่นสอง
เออกูได้กูได้กินเหล้ามื้อสองเนี่ย
ก้อย ก้อยเท่าไหร่วะไอ้ก้อยห้าพันกว่า
ใบกูด
เฮ้ย
บ่เฮ้ยไม่ใช่ป่ะ
ก้อยกับหมื่น ก้อยหมื่นหนึ่ง
ว่าหอมใบกูดบ่
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะร้อยกว่าบาทวะเอ้ยร้อยบาทคือแปดสิบบาท
ให้มันลดจังหน่อยไปที่ใส่อันพระอีตูเข้าไปให้เพียง
ไม่เคยเห็นว่าลงพระเจ้าเหรียญเฮโร่ลงตาละล้านเนาะ โอ้คือรวยแท้บัว
ตั้งเอาไปเคยไปก่อสร้างพ่อเขาพม่าได้เหรอ เงินเต็มกระตาได้ไก่ตัวเดียวแกว่า
มีเจ้คนไทยไปเฮ็ดอยู่หันไหมเฮ้ย ก็ไปเฮ็ดไอ้ขายกับเขาเนาะ
แกก็ลำบากกันเด้ แกอะไรงัวอะไรกล้วยเป็นร้อยเด้แกไปขายประเทศจีน
เห็นอยู่ว่าตะกร้า ตะกร้าไอ้ซักผ้าไหมเฮ้ยซุมไอ้นี่ไงนั่นมือละสามตะกร้าไป
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปเอาเปลี่ยนเป็นเงินไทยเลยนะเขาธนาคารเลยมาเปลี่ยนเอานะ
อืม
อยู่ไอ้เลาะใกล้ๆด้านไหม
สู้ใส่เจ้าเนาะ
อืม
สวยเจ้า เจ้าบ่
บอกเลยว่าอเมริกาแน่นอนครับมื้อนี้ โอ้โห น้ำนัวๆมันๆครับผมขมๆอำลำเลยกับแจ่วส้มๆครับผม อ่ะได้การอยู่ครับ นี่แหละครับ ต้มยำ พุงปลาค่อแล้วก็ ใส่ปลาค่อแหละครับ โอ้ในการในการ
ที่ตาหนูใส่ฝา
ก็แต่ที่เขาไว้อยู่
อืม
มีร่างกาย
ขมอำลำเลยครับเพราะว่ามันมีแต่
แมน
บี
ไม่ต้องอย่างเดานะ
อืม
ลมแล้วมึงว่าพายุฝน
อืม ได้การเลยครับได้การ
โอ้กูเป็นวันนางวันนางงามเด่นเด้ นางงาม
เลยครับโอ้ได้การได้การ ใส่ปลาปลาคอย่างเดียวนะครับ
โอ้ลมหนาวครับ
มันมันจะมีดีนบ่มันจะขมเหรอที่นี่
บอก โอ้
ขมมันมันนัวพร้อม
โอ้หนาวดีป่ะ น้ำบาดาลก็ว่าไหลมาเฮ้ยทั้งตัว
ไหลเขา
โอ้
ว่าแต่โยกอ่ะ
มามาอาบน้ำสันเฮา
ว่ะโอ้ย
โอ้ยมึงจักมือเหรอเฮ้ย
โอ้ย
เพิ่มบักรอจากกุย
ดูถูก เพิ่ง
โอ้ย
สำละวันนี้แหละ
อเมริกาแน่นอน
เซ็นไว้
ว้าย
อืม
มาแม่
โอ้ยตุ่มโยกอาบเลยนี่อุ่นเว้ยบ่มีทีบ
ว้า ไม่อุ่นนี่เลย
โอ้ยเอาเถอะล่ะ
ฮะ
เอาบ่เชีย
เอาที่ล่ะอาบเลย <laughs> ช่วงนี้
เอาอาบแล้ววังเว้นเนี่ย
ไปแบบ
เอา อาบได้แต่ว่าอย่าล้ม เดี๋ยวหยันแต่มันล้ม
เอา ขันขันแรกกับเททีมตัวเขาว่าขันแรกหนาวเนาะ
ว่า
ขันแรกกับเทไก่เลยเนาะขันสองจังอาบ
เอออย่าไปตัวไผถาม มุนเนาะ
มาครับมา
อะเอาละไว้
เอาละเด้
อะ
ว้าย
โอ้
โอ้ยตายสดที่
เขาอาบเมื่อนี่เฮ้ยเขาสำระร่างกายเรียบร้อยแล้ว
กูเห็นอยู่มึงทาแป้งมาน่ะ
เออ
นั่นละในรอบ
ได้ได้ได้รอบได้ได้รอบตั้งแต่ปีใหม่บ่ตั้งแต่
ในรอบ
สัปดาห์ที่จัง
ปีเก่า
เวลา
ไง
สามสี่มื้อดีละ
บ่
โอ้ย
เอาใจครับ
เอาครับสามสี่เดเด
เด้เด้
โอ้ยตาย
ได้การด้วยครับ
ตามเจ้าของเงิน
ไปไปที่ปิ้งโน่นนี่เนี่ย
เฮ้ยเบิ่งทั้งกางเกงทั้งเสีย
ลุงสีละ มึง
นี่แหละครับทีมงานแค่วองครับผมวันนี้
มึงต้องเสียอยู่
ล่าหนูกันแต่ว่า
ต้องเราลงไปอยู่ครับ
บ่ประมาณปานใดครับแต่ว่าได้ผมมีเมนูสำรองอยู่ก็คือใส่
โอ้ยพูดน่ะอัดข้าบ้านไว้อยู่
ใส่ปลาค่อครับผมพุงปลาค่อมา
ไปขุดเบิ่งไงนะอยากกินมากเลย
ต้มแบบสุกี้แบบ
บ่บ่
เนื้อย่างเลยครับสดร้อนๆข้างเตานะครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ
ไม่ขี้ข้านกลัว ไป
ทีมงานก็จะไปจวดไปล่าต่อนะครับ
ไปที่นี่ หากับเขาเจ้าคนนี้เนี่ย
หนาวก็ช่างแต่ใจมันมักครับผม
อืมอยู่ใส่เนาะเนาะหัวยาเขา
นะครับ
เอาอยู่ไหนเห็นหัวหมอสีเขียวเลยวะ
ใจมันรัก ทำไงได้ครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆทุ่งไร่ทุ่งนาเก่าแล้วครับล่าหนู
หนาวมันนี้เกือบไป
บ่ออกมาแล้ว
อืม
ซื้อซื้อกินบ่
เอาเมียตอน
อืม
แซ่บด้วย
คนตัว
บ่แซ่บกิน
นี่เด็หัวนี่เป็นหยังวะนี่
ครับ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้
คนที่ไปจะสดร้อนๆครับผมนี่นี่นะครับ
ยมาจาก
มิตรนำ นัวคัน
เปิดปิดจังเดิน
สามคืนเลยเด้สอกอกู
กูจะเพิ่งเฮ็ด
สวัสดีครับ
อันนี้ได้กำลังเข้มข้นเด้น่ะ
โอ้ยอะไร